คุณคิดยังไงกับสิ่งของ ของดูต่างหน้า หรือของที่อาจจะดูไร้ค่า จนถูกมองว่าเป็นขยะ หรือเคยโดนสังคมมองข้าม โดนตัดสินแค่เพราะเกิดผิดที่หรือเปล่า วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับมังงะที่ดูเหมือนเล่าเรื่องคนชนชั้นล่าง แต่จริงๆแล้วมันสะท้อนโลกทั้งใบ ทั้งชนชั้น ความอยุติธรรม ความทรงจำ และคุณค่าของมนุษย์ นี่คือ gachiakuta มังงะที่แปลงสิ่งของสำคัญให้กลายเป็นพลัง และอาวุธที่ทรงพลังได้ มาทำความรู้จักกับมังงะเรื่องนี้กัน และแน่นอนว่าคลิปนี้จะไม่มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญนะครับ โลกของ gachiakuta แบ่งออกเป็นสองฝั่งชัดเจน เมืองฝั่งหนึ่งมีความสะอาดสวยงาม มีเทคโนโลยี มีระบบ มีอำนาจ และนั่นคือที่อยู่ของพวกชนชั้นสูง ส่วนอีกด้านฝั่งหนึ่งนั้นเปรียบได้กับสลัมขยะ ดินแดนที่เต็มไปด้วยคนที่ถูกผลักไส ถูกมองว่าสืบสายเลือดจากอาชญากร แม้จะไม่ได้ทำอะไรผิด แต่พวกเขาก็ถูกตัดสินล่วงหน้า เพียงเพราะเกิดผิดที่ ระบบการลงโทษในโลกนี้คือการส่งลงหลุมขนาดยักษ์ ใครที่ทำผิดกฎหมาย หรือถูกกล่าวหาว่าผิด ก็จะถูกโยนทิ้งลงไปเหมือนขยะชิ้นหนึ่ง ไม่มีการสืบสวน ไม่มีโอกาสอธิบาย พระเอกของเรื่องนี้คือรูโด เด็กหนุ่มธรรมดาจากสลัม ผู้ชื่นชอบการค้นหาสิ่งของที่ยังพอใช้ได้ แม้คนอื่นจะมองว่าเป็นขยะไร้ค่า รูโดเติบโตมากับพ่อบุญธรรม และแน่นอนว่าเป็นคนของฝั่งสลัมเช่นเดียวกัน เป็นพ่อที่สอนให้รูโดได้รู้จักกับคุณค่าของสิ่งที่คนอื่นมองข้าม แต่วันหนึ่งพ่อของรูโดถูกส่งไปเกิดใหม่ และรูโดกลับถูกใส่ร้ายในคดีฆาตกรรมพ่อตัวเอง และถูกโยนลงไปในหลุมยักษ์ทันที โดยไม่มีการไต่สวน ไม่มีใครฟังคำพูดของเขาสักคนเดียว แต่แทนที่จะตาย รูโดกลับรอด และค้นพบว่าโลกเบื้องล่างนั้นยังมีสิ่งมีชีวิตประหลาด และมนุษย์อาศัยอยู่เช่นกัน และเขาเองก็มีพลังบางอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาไปตลอดกาล จุดขายสำคัญที่สุดของ gachiakuta คือระบบพลังที่เรียกว่าจิงกิ ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆ แต่มันคืออาวุธที่เกิดจากความทรงจำและจิตวิญญาณที่ผูกพันกับสิ่งของ ของที่คนอื่นมองว่าเป็นขยะ ถ้าเคยมีเรื่องราวในชีวิตผู้ใช้ มันจะกลายเป็นอาวุธที่ทรงพลัง และคนที่ใช้พลังนี้ได้ จะถูกเรียกว่า Giver ผู้ที่มอบชีวิตให้กับสิ่งของ พลังของจิงกิขึ้นอยู่กับระดับอารมณ์ของผู้ใช้ ความทรงจำที่ฝังอยู่ในของสิ่งนั้น และความตั้งใจในการใช้มันเพื่อเป้าหมายบางอย่าง นี่คือพลังที่แตกต่างจากพลังเวท หรือจักระในมังงะทั่วไป มันเป็นพลังที่เชื่อมโยงกับอดีต และความรู้สึกของตัวละครแบบมีความผูกพัน มีเบื้องลึกเบื้องหลัง ศัตรูในเรื่องนี้เรียกว่าฮันจู พวกมันคือสัตว์ประหลาดที่เกิดจากพลังงานด้านลบในขยะ มันไม่ใช่แค่สัตว์ร้ายทั่วไป มันคือตัวแทนของความโกรธ ความเศร้า ความเกลียดชัง ที่ตกค้างอยู่ในสิ่งของที่ถูกทิ้ง และในโลกใบนี้ ขยะก็คือผลผลิตของการกดขี่และความเหลื่อมล้ำ พอทุกคนโยนทิ้งมันลงมา ทั้งวัตถุและความรู้สึก สิ่งเหล่านั้นก็ก่อตัวกลายเป็นภัยร้ายที่ย้อนกลับมาทำลายทุกสิ่ง และยังมีศัตรูที่เป็นมนุษย์ด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญที่ทำให้เรื่องราวเข้มข้นยิ่งขึ้น เพราะมนุษย์ในเรื่องนี้บางคนไม่ใช่แค่ศัตรูในเชิงกายภาพ แต่ยังเป็นตัวแทนของอำนาจ การกดขี่ และระบบชนชั้นที่บิดเบี้ยวอย่างชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น ตัวละครบางคนยังซ่อนเจตนาที่ซับซ้อนและมีบทบาทต่อเนื้อเรื่องในระยะยาว ทำให้การต่อสู้ใน gachiakuta ไม่ได้มีแค่การปะทะกับสัตว์ประหลาดที่สกปรกโสโครกสัปรังเค แต่ยังสะท้อนการต่อสู้ในทางอุดมการณ์อย่างเข้มข้นอีกด้วย พูดถึงฉากการโยนคนลงหลุมขนาดยักษ์ทำให้อดนึกถึงมังงะอีกเรื่องไม่ได้เลย นั่นก็คือ Made in Abyss มังงะแฟนตาซีผจญภัยที่มีส่วนคล้ายกันตรงที่การดำดิ่งลงสู่เบื้องลึกที่เต็มไปด้วยความลับและอันตราย ใน Made in Abyss ตัวละครเอกต้องลงไปยังหลุมขนาดยักษ์เพื่อค้นหาความจริง และเผชิญกับสิ่งที่โลกเบื้องบนไม่เคยรู้มาก่อน เช่นเดียวกันกับรูโดใน gachiakuta ที่ถูกโยนลงไปในหลุมขนาดยักษ์โดยไม่สมัครใจ และได้พบกับความจริงอีกด้านของโลกที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเช่นกัน ทั้งสองเรื่องนี้มีจุดร่วมกันคือ ความจริงที่ถูกซ่อนในเบื้องล่าง และการเดินทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพื่อเข้าถึงแก่นแท้ของมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันก็มีโทนที่แตกต่าง จุดต่างที่สำคัญคือใน Made in Abyss ตัวละครลงหลุมด้วยความสมัครใจ บางคนเพื่อค้นหาความลับ บางคนลงไปเพื่ออยากออกผจญภัย ขณะที่ใน gachiakuta นั้น รูโดถูกบังคับให้ลงหลุมอย่างไม่เต็มใจ ถูกโยนลงไปอย่างไร้สิทธิเสรีภาพ เพราะถูกใส่ร้ายโดยไม่มีโอกาสอธิบายความจริงเลยด้วยซ้ำ โทนของเรื่อง Made in Abyss จึงออกไปทางปรัชญา ลึก ดาร์ก และสะเทือนอารมณ์ ส่วน gachiakuta จะเดือดกว่า เข้มข้นด้วยพลังความโกรธ การต่อต้าน และการลุกขึ้นสู้กับความอยุติธรรมของระบบสังคมโดยตรง ผู้เขียนเรื่องนี้คือเคอิ อุระนะ นักเขียนหน้าใหม่ที่น่าจับตามอง แม้ว่า gachiakuta จะเป็นผลงานเดบิวต์เรื่องแรกของเขา แต่ฝีมือเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลย อุระนะเคยเป็นผู้ช่วยของอาซึชิ โอคุโบะ เจ้าของผลงาน Soul Eater และ Fire Force ซึ่งเราจะเห็นกลิ่นอายของงานออกแบบตัวละครที่ดูฉูดฉาด ฉากแอคชั่นที่ลื่นไหล และโทนเรื่องที่ผสมความดาร์กกับจิตวิญญาณได้อย่างดี ที่สำคัญอุระนะยังร่วมงานกับศิลปินกราฟฟิตี้ฮิเดโยชิ อันโด ในการออกแบบจึงทำให้ลายเส้นของเรื่องนี้มีความดิบ จัดจ้าน ดุดัน มีเอกลักษณ์ของตัวเองชัดเจน gachiakuta มีลายเส้นที่โดดเด่นมาก ทั้งในแง่ของอารมณ์ การใช้เงา และการใส่รายละเอียดในฉากต่อสู้ ทุกคาแรคเตอร์มีดีไซน์เฉพาะตัว ไม่มีใครซ้ำกันเลยแม้แต่นิด ขอสารภาพตรงๆว่า ส่วนตัวผมเองตอนที่เดินผ่านร้านหนังสือ แล้วเจอมังงะเรื่องนี้ สิ่งที่สะดุดตาและทำให้หยิบมันขึ้นมาก็คือลายเส้นนี้แหละครับ มันดูแปลกใหม่ ทันสมัย มีความดิบแบบศิลปะสตรีท แต่ก็ยังแฝงความประณีตแบบโชเนน เป็นลายเส้นที่ทั้งดึงดูดสายตาและสื่ออารมณ์ได้อย่างชัดเจน ฉากการใช้พลังจิงกิก็ทำออกมาได้เท่สุดๆ ทั้งการแปลงร่างของอาวุธ เอฟเฟกต์แสงเงา และการเล่นกับอารมณ์ของตัวละครผ่านลายเส้นทำให้เรารู้สึกว่าพลังของพวกเขามีชีวิตจริงๆ และแน่นอนครับ ความฮอตของมังงะเรื่องนี้ทำให้ gachiakuta ได้รับการประกาศสร้างอนิเมะอย่างเป็นทางการแล้ว โดยสตูดิโอที่รับผิดชอบคือสตูดิโอ Bones เจ้าของผลงานคุณภาพอย่าง Mob Psycho 100 My Hero Academia และ Full Metal Alchemist Brotherhood มีกำหนดฉายเดือนกรกฎาคมปี 2025 ใครเป็นสายอนิเมะเตรียมตัวโดนตกได้เลย เรามองเห็นแววได้เลยว่า gachiakuta มีองค์ประกอบครบถ้วน ที่จะก้าวขึ้นเป็นโชเนนระดับท็อปของยุคนี้ แนวเรื่องแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร ไม่ใช่แค่ต่อสู้ แต่สะท้อนสังคมไปด้วย ระบบพลังของจิงกิที่ไม่ใช่แค่พลังเท่ๆ แต่แฝงด้วยอารมณ์และจิตวิญญาณของตัวละคร ลายเส้นที่จัดจ้าน แตกต่าง มีเอกลักษณ์ที่คนจำได้ทันที ตัวละครแต่ละคนมีมิติ มี background เฉพาะ มีความลึกที่ทำให้คนดูอยากติดตาม การออกแบบโลกและศัตรูที่สะท้อนแนวคิดทางสังคมอย่างมีชั้นเชิง และสุดท้ายการที่อนิเมะกำลังจะออกฉายโดยสตูดิโอ Bones คือการการันตีว่าเรื่องนี้มีศักยภาพสูงมาก ถ้าเรื่องนี้ยังเดินเรื่องดีแบบนี้ต่อไป รับรองว่า gachiakuta จะไม่ใช่แค่มังงะนอกกระแส แต่จะขึ้นแท่นโชเนนคลาสสิกยุคใหม่ได้แน่นอน gachiakuta ไม่ได้แค่เล่าเรื่องแอคชั่นแฟนตาซี แต่มันคือการตั้งคำถามกับคุณค่าของมนุษย์ และระบบอำนาจที่เลือกจะมองข้ามความจริง สิ่งที่คนอื่นมองว่าไร้ค่า อาจมีพลังที่สุดในมือของคนที่ผูกพันกับมัน อย่าให้สังคมตัดสินเราจากต้นกำเนิดหรือชนชั้น และที่สำคัญที่สุด คนที่ถูกทอดทิ้งก็มีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงโลกได้ ก่อนจะจบคลิป เราจะขอพาทุกคนมาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ที่ทำให้คุณอินกับ gachiakuta มากยิ่งขึ้นครับ ชื่อเรื่อง gachiakuta มาจากคำว่ากาจิ ที่แปลว่าจริงจัง จริงแท้ ผสมกับอาคุตะ ที่แปลว่าขยะ ความหมายรวมๆคือขยะที่จริงจัง หรือขยะที่มีพลังนั่นเอง ตัวละครแต่ละตัวจะมีดีไซน์ที่แฝงความเป็นสัญลักษณ์ เช่นอาวุธของตัวละครบางคนมาจากของที่เขาเคยใช้ในตอนเด็ก ซึ่งสะท้อนความทรงจำที่ฝังลึกทางจิตใจ การจัดองค์ประกอบฉากหลายฉากได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะสตรีทและกราฟฟิตี้จริงๆ ซึ่งหายากในมังงะโชเนนแบบดั้งเดิม ใครที่ชอบวิเคราะห์ทฤษฎีมังงะ คุณสามารถกลับไปดูรายละเอียดต่างๆ แล้วไปตั้งคำถามใหม่ๆ กับเนื้อเรื่องได้ตลอดเวลาเลยครับ และนี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ gachiakuta มีมิติไม่ใช่แค่มังงะต่อสู้ แต่คือโลกที่น่าค้นหาและมีความลึกแบบลงหลุมกันเลยทีเดียว ถ้าคุณชอบมังงะที่มีทั้งแอคชั่น ดราม่า สะท้อนสังคม และศิลปะจัดจ้าน gachiakuta คืออีกเรื่องที่คุ้มค่าที่จะลอง แล้วคุณล่ะครับ เคยมีของที่คนอื่นมองว่าไร้ค่า แต่คุณเห็นคุณค่าในตัวมัน หรือคุณเคยรู้สึกเหมือนถูกโยนทิ้ง เหมือนขยะบ้างหรือเปล่า ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ